คุณเคยมีฝันไหม แล้วมีกี่ฝันที่ถูกทำลายเพราะคนอื่น ชีวิตอย่างที่ฝันเป็นไปได้ค่ะ ถ้าเราเลือกฟังเสียงหัวใจตัวเอง
นี่คืออดีตของเหมียว
เหมียวเป็นคนจังหวัดน่านค่ะ ตัดสินใจเดินทางมาเรียนต่อที่กรุงเทพกับเพื่อน เพราะอยากหนีความจน ชีวิตที่กรุงเทพมันไม่ได้สบาย หรือเป็นสวรรค์อย่างที่ใครๆเคยพูดถึง เหมียวบอกตัวเองเสมอว่าให้อดทน เราต้องทำให้ที่บ้านสุขสบาย ความจนต้องหยุดอยู่แค่เหมียวเท่านั้น
เหมียวเชื่อว่าสักวันเหมียวจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้
หลังจากที่เรียนจบ เหมียวทำงานที่ดีในกรุงเทพ และเหมียวก็พบว่าชีวิตลูกจ้างตอนนั้นมันไม่ตอบโจทย์ ถึงจะมีรายได้ แต่จะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่มีความสุข เหมียวกลับมาเริ่มต้นชีวิตอีกครั้งที่เชียงใหม่ ด้วยเงินเดือนไม่ถึงหมื่น อย่าถามเลยค่ะว่าพอไหม รายได้จากงานประจำไม่พอใช้ ก็ต้องทำงานพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าสารพัดอย่าง สุดท้ายหักลบแล้วก็มีค่าเท่าเดิม มันเหมือนเราเหนื่อยผิดที่ ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น ชีวิตก็วนอยู่อย่างนี้ทุกวัน สิ่งที่คิดและเสียใจมากที่สุด พ่อแม่ของเหมียวยังลำบาก แถมเหมียวยังแทบไม่มีโอกาสกลับไปดูแลท่าน แล้วการที่เราไม่มีเงินดูแล มันทำให้เรากลายเป็นลูกอกตัญญูหรือเปล่า เป็นคำถามที่ติดในใจเหมียวมาตลอด
ถามว่ากลัวไหมที่จะลองในสิ่งที่ไม่รู้จักมาก่อน เสียงหัวใจบอกเหมียวว่า ลุย
ความสำเร็จ เสียงนี้มันดังในหัวตลอด และมันกลายเป็นพลังในการขับเคลื่อนทุกๆอย่าง ไม่ค่ะเหมียวไม่หยุดฝันเหมียวสามารถขยายความฝันให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฝันของเหมียวค่อยๆเป็นจริงทีละอย่าง ไม่ใช่แค่ฝันของตัวเอง แต่เหมียวเข้าไปอยู่ในฝันของคนที่เหมียวปรารถนาดี และอยากส่งต่อความสำเร็จให้กับพวกเขาได้ เหมียวจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่คอยบอกทุกคนว่า คนธรรมดาธรรมดาอย่างเหมียวทำได้ เขาก็ต้องทำได้
อย่าให้เสียงของคนอื่น มาทำลายความฝันของคุณ เชื่อเถอะว่า ไม่มีเสียงไหน ที่จะดังไปกว่าเสียงหัวใจของคุณเอง